น้องเขาก็เปิดประตูบ้านวิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าให้เขาช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วย ผมก็วิ่งไปดูก็เห็นแขนเขา หักก็ พาขึ้นรถมาส่งที่โรงพยาบาล
เข้ามาที่แผนกฉุกเฉินก่อน แล้วหมอก็ ผ้าพันแล้วก็ดามไว้ให้ก่อนนะ แล้วก็พาขึ้นไปเอ็กซเรย์ แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดครับ ตื่นขึ้นมาก็คือ ผ่าตัดเสร็จแล้วนะ
ที่พามาที่นี่เพราะมั่นใจว่าจะได้รับการดูแล จากโรงพยาบาลนี้เป็นอย่างดีนะครับ เขาก็มีประวัติอยู่ที่นี่อยู่แล้วเขาก็เคยมารักษากระดูกร้าวด้วย
ไม่มีอาการอะไรครับ ไม่ได้ชา ไม่ได้ปวดอะไร มากครับ
ก็หลังจากผ่าตัดเสร็จ ก็เห็นอาการเขา ปกติดี ใช้เวลาพักฟื้นก็ไม่นานก็ รู้สึกโล่งใจดี
ก็ อย่าไปเล่นอะไรที่อันตรายมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะหักซ้ำอีก แล้วก็อย่าให้แผลโดนน้ำนะคุณหมอบอกว่าฝึกใส่ไว้ประมาณ2อาทิตย์ครับ ขอบคุณคุณหมอประวิตรฮะ ที่มาตัดผมแล้วก็ ทำให้มันไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก เพราะว่าถ้าไม่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยบางทีแขนผมอาจจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ได้
ก็ขอบคุณคุณหมอนะครับ ที่รักษาเขา ให้หายดี แล้วก็มีพยาบาลคอยดูแลให้ ก็ขอบคุณครับ